Catcarwash สาขาละแมนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะ สาขานี้นะคะ รับได้ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถ10ล้อรถ6ล้อ หรือที่ไม่ใช่รถนะคะ ก็ล้างได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าปังปุริเย่สุดๆไปเลยนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะตามรีวิวนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่สาขาละแมนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะ โอ้โอ้ขาดคนล้างรถโอ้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 แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมชามายืนเต้นอยู่หน้าปั๊ม เพราะวันนี้นะคะ ชาจะมาพบกับคนรีวิวนะคะ ที่เขาเป็นแดนเซอร์ลูกทุ่งมือทอง โอ้โห จะบอกว่าเขาจะล้างรถได้ลีลาเด็ดขนาดไหน ต้องดูคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะชาก็อยู่ที่ Catcarwash จังหวัดชุมพรนะคะ อยู่ที่อำเภอละแมเนาะโดยสาขานี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในปั๊มบางจากนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ แล้วจะมีอะไรบ้างเราพาเข้าไปดูเลยค่ะ
มานานแสนนานเหงาทุกวันคืนล้างรถคนเดียวทุกทีมันไม่มีชีวิตชีวา อยากได้ใครสักคนมาช่วยถือฟองน้ำมาเติมความหวานให้น้ำที่ฉีดอยู่ทุกเวลา
ล้างรถหารักหัวใจมันอยากมีเธอ คนเดียวมันเบื่ออยากมีเธอมาล้างด้วยกัน ฉีดน้ำฉีดโฟมขัดถูไปพร้อมๆกันหัวใจของฉันมันเหงา อยากเอาความรักมาแลก
รถสะอาดทุกวันแต่หัวใจยังสกปรกอยากล้างความเหงาออกไปให้ใจได้สดใส ถ้าเจอเธอสักคนจะพาไปล้างรถฟรีแค่มาอยู่ตรงนี้ล้างรถไปพร้อมกับใจ
เป็นยังไงคะมันมากเลยนะคะแดนเซอร์ลูกทุ่งมือทองของเรา และนี่ค่ะคือ Catcarwash นะคะอำเภอละแม เนาะจังหวัดชุมพร ถ้าใครอยู่ละแวกนี้นะคะ หรืออยู่ในรัศมีนี้เนาะก็สามารถมาใช้ได้เลย สาขานี้นะคะ รับได้ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถ 10 ล้อรถ 6 ล้อ หรือที่ไม่ใช่รถนะคะ ก็ล้างได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าปังปุริเย่สุดๆ ไปเลยนะคะ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นจัดหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้นหน้ากล้องนะคะ รับเสื้อล้าง 10 ฟรี 1 เนาะแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจที่อยากจะตามรีวิวนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ Catcarwash สาขาละแมนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ